นโยบายโดยยิ่งสมัชชาสุขภาพของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ความจริง ผมมารับตำแหน่งแรกเนี่ย ผมได้ กระโดดลงไปในงานสุขภาพตั้งแต่งานแรกเลย ก็คือดูแลปัญหาขยะ นะจนกระทั่งเสียงแหบอยู่ขณะนี้ก็หวังว่า ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการรักษา <laughs> คงจะได้ช่วยผมด้วยแต่ซึ่งการที่สุดก็ครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า เราทำงานอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีสุขภาพจิตที่ดี มันอาจจะยาก อาจจะเหนื่อย นะแต่ผมคิดว่าจุดตั้งต้นก็คือเรื่องสติและความรู้ที่เราคงจะไปใช้ในการทำงานร่วมกัน ผมเชื่อว่าเวทีสมัชชาสุขภาพ นะครับก็เป็นเวทีหนึ่งที่ ผมเห็นตั้งแต่ ท่านจัดการความรู้และจัดการการชุมนุมที่ดีมาก การให้เกียรติคน เราลุกขึ้นยืนตบมือเนี่ยเป็นธรรมเนียมที่เป็นมาตรฐานสากล นะครับแล้วมันมีความรู้สึกภาคภูมิใจดีกว่าการนั่งปรบมือ ก็เป็นการเริ่มต้น ของการเรียกให้พลังซึ่งกันและกัน ก่อนที่เราจะเริ่ม เราก็ ยืน สงบสติอารมณ์เพื่อ ส่ง ไม่ใช่ส่งเสด็จนะครับเป็นการแสดงความอาลัย ไม่ใช่ถวายนะครับเป็นการแสดงความอาลัยต่อ บุคคลสำคัญที่ ได้ให้ความห่วงใยต่อสุขภาพของคนไทยมาตั้งแต่ท่านทรงพระเยาว์จนกระทั่งถึง ท่านได้สวรรคตไปนะครับ นำพระราชบัญญัติต่างๆเกี่ยวข้องกับ ชีวิตคนไทยผมได้เอาแนวคิดนี้มาใช้ตอนเป็นนายอำเภอ ในการที่จะทำไงให้พี่น้องในพื้นที่ผมเนี่ยมีสุขภาพที่ดี ผมทำโครงการตู้ยาประจำบ้านสารสุขทุกครัวเรือนเพื่อแก้ปัญหาไม่ใช่ยาเสพติด ไม่ใช่เรื่องของเอายาไปแจกแต่เป็นเรื่องของการให้ผู้คนตระหนักถึงสุขภาพและก็สร้างการมีส่วนร่วมเราให้5ภาคส่วนท้องถิ่นท้องที่ อบต.กำนันอสม.เกษตร และ เจ้าหน้าที่ของ ทางตำรวจ5คน ถือตู้ยาไปติดตั้งที่บ้าน แล้วใครมีหน้าที่อะไรก็ไปคุยกับชาวบ้าน ดูแลตั้งแต่สุขภาวะการจัดบ้านให้ถูกสุขลักษณะ นะครับพฤติกรรมการใช้ยาบางคนจะ กินยาหมดอายุแต่ในตู้ยานั้นจะมีที่เก็บ หลักฐานต่างๆที่เขาจะสามารถไปแสดงไม่ว่าจะเป็นบัตรสุขภาพ แต่เหนือสิ่งใดก็คือไปสอนชาวบ้านให้ ห่วงใยสุขภาพ มีสุภาษิต อยู่สี่ไม่ใช่สุภาษิตแต่เรียกว่ามีคำอยู่สี่คำ นะครับที่บางท่านอาจจะไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าสุขภาพเป็นของเรา ไม่ใช่ของคนอื่น เพราะนั้นเหมือนกับสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้อง ทำเอง ทางสาธารณสุข เงินทองเป็นของคนอื่น ท่านอาจจะแบบเป็นของเราสิ ไม่ใช่ครับอยู่ในกระเป๋าเดียวก็ไปแล้ววันนี้มีรายจ่ายมื้อเที่ยงก็เป็นของร้านอาหารแล้ว ไม่ใช่ของท่าน ความดี เอาโทษทีอำนา
เดี๋ยวนี้กล้องมันราคาเท่าใดบุเนี่ย
จ ไม่ยั่งยืน
40,000 กว่า
มันก็ไปแต่มันอาจจะยืนอยู่ได้ อยู่ที่ตัวเราแต่ความดีเนี่ยติดตัวไปนิรันดร์มีอยู่4ตัวแค่นั้นแหละ นะครับอันนี้ก็ กระบวนการที่เรื่องของปัญหาสุขภาพเนี่ยท่านเคยไปหาผมที่ผมคิดว่าจะหาคนคุยเหมือนกันว่าเราจะทำอะไรกับจังหวัดเนี่ย นะครับใน3-4 ตัว3ตัวที่มีความสำคัญที่ท่านหยิบยกขึ้นมาซึ่งมันก็ตรงกับที่ผมคิดไว้นะในเรื่องของ นะครับ ก็ การที่จะทำให้สมัชชา หรืองานสุขภาพเนี่ย นะงาน ขับเคลื่อนสังคมมันไปได้ไกล มันก็จะมีพลังคนที่มีสุขภาพมีสติปัญญามีความรู้มาทำงาน นะจึงเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาของกระทรวงสาธารณสุขแต่ไม่ใช่2หน่วยงานเท่านั้นมันเรื่องของทุกคน นะครับ ผมมี4-3คำที่ผมคิดว่าเป็นเรื่อง ไปที่ไหนควรจะต้องเป็นองค์ประกอบหลัก นะก็คือเรื่องแรกที่จะคือว่า3สอก็ว่าได้เปิดสอตัวที่4เป็นผมชื่อสฤษดิ์อันนี้ออกไปได้เลยนะครับ อันแรกที่สุดผมคิดว่า สติปัญญา นะปลูกฝังสติปัญญาให้คนเนี่ย กระบวนการของการทำสมัชชาเนี่ยเราทำงานด้วยความรู้และปัญญาครับ ไม่ใช่ทำงานด้วยมายาคติ นะฮะ หรือความเชื่อใดๆทำงานด้วยต้องมาจากข้อมูลที่เราต้องมีการมาคุยกันเห็นปัญหาร่วมกันที่ท่านยกขึ้นมาใน3เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ในเรื่องของความปลอดภัยสาธารณะ นะครับสิ่งแวดล้อมที่ผมกระโจนไปแรกคือขยะ นะก็ผมคิดว่านี่เป็นจุดใหญ่ เพราะความขยะก็คือความสะอาด นะครับตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงบ่อขยะใหญ่ๆถ้าเราดูแลการจัดการให้ดีเนี่ย ปัญหาอย่างอื่นก็จะไม่เกิดขึ้น ส่วนที่สองก็คือสุขภาวะที่ดีซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท่านขยับนี่นะครับ สุขภาวะที่ดีเนี่ยมีตั้งหลายตัวนะครับ นะฮะมีตัววัดเยอะมาก แต่จังหวัดร้อยเอ็ดเราโชคดีเดือนธันวานี่มี2เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมัชชา เมื่อต้นสัปดาห์นี้ วันที่2 23ปลายสัปดาห์ที่แล้ว สมัชชาคุณธรรมเราให้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพในภาคอีสาน ซึ่งก็ใช้เวที ใหญ่อยู่ที่โรงแรมเวสต์รัฐนี่แหละครับนะครับเป็นการ ขับเคลื่อน นะตามแผนบทสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติซึ่งก็จะมี หลายหน่วยงานนะครับมาร่วมซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ สุขภาพทางด้านจิตใจก็คือเรื่องคุณธรรม นะครับคุณธรรมคือความ การตระหนักรู้ถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของสมัชชาสุขภาพก็เป็นเดือนธันวานะครับจริงๆก็เป็นเดือนของพระเจ้าอยู่หัว นะครับผู้เป็นแรงบันดาลใจเราที่เรายืนสงบนิ่งนั้นนะบางคนก็คงจะต้องใช้ พลังขอพลังจากพระองค์ท่าน มาคุมสติเรา นะหลักการที่พระองค์ทรงงานเป็นทางเดินให้กับเรานะครับ อีกสุดท้ายเนี่ยอีกสอหนึ่งนะครับ คือสัมมาอาชีพ การมีอาชีพสุจริต มันจะได้หลายอย่าง นะครับวันนี้ การขับเคลื่อนการพัฒนาต่างๆเนี่ยเราดึงเอาตั้งแต่เรื่องของสัมมาอาชีพขึ้นไปสัมมาอาชีพนั้นต้องมีผลต่อสุขภาพด้วย คือความปลอดภัย นะจังหวัดร้อยเอ็ดของเรามี ของมีค่าเยอะ ในด้านจิตใจเนี่ยคือ แหล่งที่จะให้เรา ใช้ สถานที่ใช้หลักคำสอน ของพระสายปฏิบัติ นะครับที่ท่านมีคำสอนมีสิ่งที่เป็น เตือนใจเราและเราก็ร่วมกันทำบุญเป็นผู้ให้เป็นสภาพหนึ่งที่ประเทศเนี่ยเรียกว่า มีหลักของตัวเอง จนเป็นที่ยอมรับจนถือว่าจึงมาจัดงานสมัชชาคุณธรรมคือการผู้ให้ที่ดี ครับอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของ เรามีชื่อเสียงเรื่องอาหาร นะอาหารที่ทำให้เรามีความภูมิใจก็คือข้าว นะข้าวหอมมะลิเนี่ย มันดังไปทั่วโลกเป็นแชมป์โลกประกาศแล้วจังหวัดร้อยเอ็ดก็ฉลองกัน แล้วก็ยังรักษา มาตรฐานเมื่อกี้มาเจอเรื่องข้าวอินทรีย์ ของ พี่น้อง ทาง ทุ่งกุลาร้องไห้หลายอำเภอ นะสุวรรณภูมิปทุมราช นะครับเพิ่งมาแสดงซึ่งก็คือท่านตระหนักถึงความปลอดภัยตั้งแต่ตัวท่านเองกับ คนที่เอาข้าวไปบริโภค เราก็จะได้สิ่งที่ตามมาก็คือความเชื่อถือไว้วางใจ นะครับเรียกว่าความจงรักภักดีต่อข้าว นะ loyalty เขาต้องซื้อมาหาข้าวหอมมะลิเรา เพราะว่าเราได้ดูแลเขาตั้งแต่ต้นทางของกระบวนการผลิตเลือกพันธุ์ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดที่จะต้องสร้างความแข็งแกร่งของ พืชเศรษฐกิจโดยพี่ข้าวหอมมะลิ โดยทั้งสองตัวคือตัวข้าว เขาเรียกหอมมะลิไรซ์ นะฮะตัวข้าวตัวที่ใหญ่กว่าข้าวคือหอมมะลิไลฟ์วิถีชีวิตคนปลูกข้าวหอมมะลิ ที่ต้องพิถีพิถันและประณีต นะครับมีคุณธรรมมี วินัยในการที่จะไป เริ่มต้นตั้งแต่ปลูก เก็บเกี่ยวแปรรูปขาย มีความซื่อสัตย์ ต่อลูกค้า และซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วย นะครับที่ต้อง ลุกขึ้นไปทำงาน มาบริหารจัดการตัวเอง มาบริหารตั้งแต่ทุนบริหารสังคม แล้วก็ยังเอาเวลาส่วนหนึ่งไปร่วมถึงสะท้อนปัญหา นะครับที่อาจจะเป็น อุปสรรคที่เราจะพัฒนาร่วมกัน หรือสังคมจะเติบโตต่อไปคือ4ปัญหา3ปัญหาที่ท่านยกขึ้นมาคือสิ่งแวดล้อม เมื่อวานประชุมกรอเรายกเรื่องนี้ขึ้นมา มี3ตัว คือเรื่อง ขยะ ความจริงผมไม่อยากเรียกตรงนั้น มัน เป็นเรื่องของการรักษาความสะอาดรักษาความสะอาดมีตั้งแต่จิตใจจนถึงกายภาพ อันที่สองคือมลพิษจากพลังงานชีวมวลท่านประธานสภาก็อยู่ด้วยกัน เรายกเป็นวาระจังหวัด จากเดิมพูดคุยเวที ของที่นู่นที่นี่บ้าง นะฮะมองต่างมุมจัดการอาจจะคนละอย่างเป็นแท่งบ้างไม่หลอมรวมไม่ซินเนจี ผมมาร้อยเอ็ดเนี่ยผมมีคำหลักการทำงาน ผมคือทำเอาเรื่องของซินเนจี101ให้มันได้เกินร้อย คือหลอมทุกอย่างแปลว่าคนที่มาหลอมอะไรกันได้เนี่ยทุกคนต้องมีอุณหภูมิการทำงานตาม ศักยภาพตัวเองตามขีดความสามารถและขณะเดียวกันตามภูมิปัญญา แต่เมื่อเรามาทำงานด้วยกันนะ ต้องปรับอุณหภูมิเข้าหากันและหลอมกันเราไม่ใช่หล่อหล่อมันจะมีช่องว่างหลอมนี่มันจะละลายเข้าไปหากันมันก็เกิดพลังใหม่ ก็เลยเป็นที่มาของการทำงาน นะครับเครื่องหมาย นิ้วมือ รวมกันเป็น synergy 101ทำให้อะไรก็ตามมันต้องวัดค่าเกินร้อยก็หวังว่างานสมัชชาที่เราจะ คุยกันในประเด็น3ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีเรื่อง ความมั่นคงทางทหารก็ดีเรื่องความปลอดภัย ซึ่งเมื่อวานเพิ่งไปขบวน นะจริงๆความปลอดภัยเนี่ยมันน่าจะอยู่ในจิตวิญญาณ นะจิตวิญญาณ เมื่อกี้ถามชุมชน หนองหิน มีอุบัติเหตุหรือเปล่ามีเหมือนกันแต่อันหนึ่งที่เราระวังตัวเองได้คือความปลอดภัยจากอัคคีภัย ก็แสดงว่ามีการธรรมนูญที่ใช้เนี่ยได้มีการปฏิบัติและทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ใน จิตวิญญาณนะครับเรื่องปลอดภัยเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ไม่ใช่เรื่องของนี่เนี่ย ประเทศต่างๆก็เอาเข้าไปในตัวเอง นะครับตื่นมาทำอะไรก่อนหลังเนี่ยญี่ปุ่นสอนลูกหลานก็เป็นอย่างนั้น ของเราต้องสอนอย่างนั้นแล้วก็ต้องทุกคนเข้ามีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับแล้วดูจากหัวข้อท่าน สุขภาวะดีพลังสามัคคีร้อยเอ็ด มันอ่าน จากข้างหน้ามาข้างหลังก็ได้ นะ คนร้อยเอ็ด คนเกินร้อย เป้าหมาย ไม่ใช่คน Abnormal นะครับคือหัวใจเกินร้อยสุขภาพแข็งแรงเกินร้อยมาจากสุขภาวะที่ดีแต่สุขภาพที่ดีต้องทำร่วมกัน
นะดีขึ้นรางวัลสมบัติมัน
ต้องทำร่วมกันอันนี้จากเอาร้อยเอ็ดเป็นปลาย
ครับ
ท่านวางตำแหน่งถูก ในทางกลับกัน
จักเมกจักล้าน
ถ้าเอาสุขภาวะเป็น
ตั้งค่าจักล้าน
ที่ดีเป็นเป้าหมาย คนละเอ็ดเป็นจุดเริ่มต้น ทำคนเดียวไม่ได้
อืม
ต้องหลอมกัน
เหลือ
ด้วยพลังสามัคคี
เอ้ย
เพราะนั้นกิจกรรมที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
งาน
คือการปฏิบัติ
เหลือจักเมก4 เมกหรือ 2 เมก
ก็คือสามัคคีทำอะไร
เออพอดีพี่ก็ตั้งที่
อันนั้นคือตัววัดการกระทำที่เป็นรูปธรรม
สองมันน้อยไปนิด
ที่ท่านเมื่อกี้มารับรางวัล ที่ทางสมัชชาได้มอบให้ ผมก็เรียนว่า หัวข้อทั้ง3หัวข้อหรือ อาจจะมีหัวข้ออื่นที่เป็นลูกเรียกอะไร กฎหมายลูกหรือปฏิญญาตามมาเนี่ยในวันนี้ มันคงจะได้ตกผลึกหลังจากที่ท่านได้เตรียมการ ก่อนพรีก็เรียกพรีก่อนสมัชชาซึ่งก็ได้ไปพูดคุยกันปัจจุบันโดยมีท่าน ผู้ที่เป็นแรงหลักๆนะครับท่านดร.ทั้งสองท่าน นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเครือข่าย พวกเรานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจว่าแล้วก็ขอ ยินดีที่จะ ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เพื่อจะไปหลอมงานจากนี้จากนโยบายที่ประกาศจะประกาศขึ้นมาทำปฏิญญาอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้อง มีการขับเคลื่อนมีการสร้างเวทีในการขับเคลื่อนร่วมกันคงไม่ใช่แค่พูดคุย มีการติดตามผลมีการมาถอดบทเรียน มีการมาประเมินระหว่างทางประเมินระหว่างทางนะครับไม่ใช่ประเมินปลายทาง ทุกทีเวลาที่ เราอาจจะหยุดพักบ้าง นะเพื่อมาพูดคุยกัน นะก็อยากจะอาจจะไม่เป็นต้องเวทีใหญ่ๆเราอาจจะมีกลุ่มเล็กๆที่มีพลังในมุมในมิติที่เราจะดูกันไปแต่ละเรื่อง ของทางราชการเราก็จะมีครอ.มีคณะกรรมการพัฒนาจังหวัด มีคณะย่อยๆที่ผมตั้งขึ้น นะครับมาช่วยดูช่วยเป็น แรงเสริมต่อไปในรูปแบบประชารัฐที่ว่าราชการนั้นมีอำนาจหน้าที่มีกฎหมาย มีเครื่องมือกลไกต่างๆมีบุคลากร ภาคประชาสังคม มีความรู้ที่เป็นแก่น แล้วก็มีการแตกยุลูกเป็นเรื่องของ
บ่ถือเพราะมันเอาภาพในหลวงเข้าไปอยู่ในหันบ่ได้
องค์คาพยพต่างๆเพื่อจะมาขับเคลื่อน
แม่น ตัดออกเลยครับ
ประชาชนเป็นผู้
เราจะไปตัดภาพออกก็ได้ตัวนั้น
ทำเป็นผู้ที่ต้องเดินหน้าตัวเอง ในกรอบกติกาภาควิชาการภาค
ภาพรวม มันแต่ว่ามัน
อื่นๆเนี่ยก็เข้ามาทั้ง
ก็จับมัน ก็ดูดีคือกัน
เสริมแรงนะครับ empowerment กัน
แต่ว่านำเสนอทางสื่อนี่ลำบากมาก
ก็ ขอ
ก็สื่อส่วนใหญ่เดะล่ะ
เรียนว่า ทางจังหวัดเองโดยที่
ที่ส่วนย่อยมาขึ้น Facebook ขึ้นหยังก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าสื่อออกหนังสือพิมพ์
ผมในฐานะ ผู้ควบคุมองคมนตรี ร้อยเอ็ดพัฒนา
ใหญ่ๆทำนองนี้รู้สึกจะลำบาก
ซึ่ง ก็
คาบเกี่ยวต่อการหมิ่นเหม่
เหมือนว่าเป็นวาทยากรที่จะเคาะสัญญาณว่า
มาตรา 112 มีบางส่วนเด้อ
อันไหน ควรจะเล่นเพลงอะไร หรือดนตรียังไงมันถึงจะ
มันสิว่าจั่งซั้นเดะ
เล่นได้ตอบรับกับที่ประชาชนเขาต้องการ
นี่ล่ะหนูถึงหามุมนี่แต่
ก็คือ
แม่น
จั่งซี้ก็ได้เนาะ
ประเด็น ทาง
ได้ครับ
เคาะเอาเลยเนาะ
ด้าน
ครับ
อาจจะเป็นพื้นที่หรือลายกิจกรรมที่ท่านอาจจะเสนอเข้ามาด้วย ซึ่งอาจจะต้องไปอยู่ใน ส่วนของแผนพัฒนา
ได้
นะเพื่อจะให้ขับเคลื่อนเครื่องมือสำคัญก็คือเราต้องใช้แผนในการทำเพื่อจะเห็นถึงทิศทางเป้าหมาย
ต่อไปนายแพทย์สจ สิเว้าแม่นบ่แม่นตั่ว หน้าที่เลา
นะแล้วก็จังหวะในการที่จะทำงานร่วมกันก็
บ่สิเว้าโดนปานใดประมาณ10 กว่านาทีหรือ 20 10กว่านาที
ขอ
บ่ได้บ่ค่ะบ่
มีส่วนร่วมในการเปิดการสัมมนาแล้วก็เป็น สร้างความมั่นใจนะครับ แล้วก็ แนวทางที่จังหวัดจะทำก็คงจะลักษณะที่หนุนเสริมนะครับ หรือหลอมไปด้วยกันครับในวันนี้ก็ขออนุญาตตอนนี้ผมขออนุญาตไปภารกิจงานต่อไปคือ หลอม